สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับพบพ่อกับบ่าวตั้มอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับกับผ้านะครับ มาเบิงควายงามๆครับ ราคาดี อีกเช่นเคยครับมื้อนี้ครับบ่าวตั้มอยู่ นะครับคอกควายของพ่อเลิศนะครับบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้อนี้ครับพ่อเพิ่นว่าครับมีควายงามๆมาฝากนะครับ เป็นโคมนะครับ แม่ลูกนะครับซื้อสองได้สามนะครับ เดี๋ยวบ่าวตั้มนะครับสิพาเข้าไปสอบถามนะครับรายละเอียดกับพ่อเพิ่นนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับพี่น้องนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับกดติดตามครับเป็นกำลังใจนะครับให้บ่าวตั้ม ได้หาครับควายงามๆราคาดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับพี่น้องนะครับแม่ครับ
แม่กับแม่สมรักสุขามานพ
ครับ
บ้านอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลนากว้างค่ะ
ครับผม ครับ
สิมา
ตำบลยังแม่
ตำบลนากว้างค่ะ
ตำบลนากวางอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะแม่เนาะ
จ้า
ขอขอเบอร์นะครับแม่
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ด
ครับ
สองสามเก้าเจ็ด
สองสามเก้าเจ็ดนะครับ
จ้า
มื้อนี้แม่กะทีนะครับพามาเบิ่งครับควายงามๆนะครับราคาดีๆครับ
ค่ะ
ผมนะครับ อ่า เป็นโคมแม่ลูกได้ไหมเนาะ
จ้าเป็นครบแม่ลูกค่ะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งความงามของแม่กันก่อนนะครับเนาะนะครับ แม่นี่ซื้อยังครับแม่นี่
แม่ แม่ก็แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชรนี่จักปีแล้วครับ ผม
อัน
อายุเพิ่นนะครับ
สามปีสี่ปีเลยล่ะค่ะค่ะสี่ปีจ้า
แต่สี่ปีเนาะครับลูกสองในท้องมันว่าแม่ ลูกสองในท้องนะครับเนาะอ่ะนะครับพี่น้องมาเบิ่งความงามนะครับเด้อพี่น้องมาเนี่ยนะครับ อ่านะครับเบิ่งวงขอบวงเขานะครับพี่น้องเด้อนะครับ
เลี้ยงง่ายกินเก่ง
ครับ ตาแต้มนะครับแก้มจ้ำมีนะครับ
อ่า
พี่น้องโอ้นะครับตาแต้มงามนะครับผม นะครับ นะครับ แก้มจ้ำนะครับอ่องคอ หนึ่งสองสามนะครับผูกโบพร้อมนะครับ
อัตลักษณ์เต็มหมด
สวยนะครับพี่น้องเออพอไง นะครับเล็บม้วนงามนะครับ สวยนะครับพี่น้องมาเบิ่งรอบๆครับพี่น้องมานี่ นะครับ อันนี้แม่น้ำเพชรนะครับ เด้อนะครับ
เออเออนี่แหละ
นะครับโอ้นะครับเบิ่ง ถ่ายครับถ่ายสวยนะครับเป็นหลังตรงค้นหางไง พี่น้องเบิ่งครับเลยนะครับค้นหางไง นะครับแข้งขาดีนะครับ โอ้นะครับ สีชมพูสวยเลยครับทองนะครับ
เออเอานี่ละ
นะครับ แม่น้ำเพชรนะครับ ทองเก่าเจริญจะเดือนละแม่
ได้
แปดบ่ เจ็ดแปดเดือนนี่บ่
เก้าแล้วค่ะเก้าเดือนแล้ว
เก้าเก้าเดือนแล้วพ่อเนาะโอ้จะได้กินน้องแล้วตัวนี้
ค่ะเก้าเดือน ค่ะมันออกจนคลอดเดือนท่านว่า
นะครับ ครับ อ่ะนะครับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ ได้ เอฟ ซี บ่าวตั้มอยู่นะครับ
ลำเปล่า <laughs> อยากใช้กล่องแล้วลำเปล่า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งดูนะครับพี่น้องเด้อให้เบิ่งแม่ก่อนนะครับ เป็นหลังโอ้เป็นหลังงามครับพี่น้องนะครับ ขวัญสวยนะครับตัวนี้
เดี๋ยวเอานี่ละ
นะครับ พอดีแดดมันร้อนนะครับไปให้พอคนไทยใน ขอกในฟาร์มนะครับ ผมนะครับ นะครับโอ้เขาสวยนะครับ ให้เบิ่งแม่ก่อนนะครับ ท้องเก้าเจริญนะครับเก้าเดือน มีใบมีหลอดครบนะครับ สวยนะครับ
<laughs> ยังท่านอ้ำกล่องอยากจะเข้ากล่อง
เบิ่งขวัญครับพี่น้องนะครับผม ขวัญสวยนะครับ ผิวพรรณดีนะครับ
ทองเอ็นละทองย้อนลายละ
นะครับ ถุงเท้าขาวขาดกำไรงามนะครับ ร้อยสามสิบ ห้าบวกนะครับประมาณสามสิบหกนะครับพี่น้องนะครับไม่ต้องมาวัดเบิ้งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอัตลักษณ์นี่ชัดเจนเลยพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับ เอฟ ซี บ่าวตั้มเห็นอยู่นะครับก็ ลองนะครับกิ่งกลางสอบถามแม่เพิ่นได้นะครับ แม่บอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนะครับมีขอเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดสองสามเก้าเจ็ด
ครับ สองสามเก้าเจ็ดบันนี้เข้ามาเบิ้งลูกครับบันนี้ อันนี้น้องลำปาวมาแม่
น้องลำเปา
น้องลำปาวนะครับ แม่เพิ่นว่าเป็นสายปั่นสุรินทร์เนาะแม่เนาะ
สายสายปานค่ะ
โอ้นะครับ
กินเกี้ยง เลี้ยงง่ายไร
จักเดือนแล้วแม่ตัวนี้ น้องน้องลำปาวนี่
มันได้ว่าเป็นสิบ
สิบบ่
กว่าสิบกว่าสิบเอ็ดละอืมสิบกว่าเลยล่ะ
สิบกว่าเนาะ โอ้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่นะครับ เบิ้งครับ
<laughs> เดี๋ยว
เอาเล่นกล้องแล้วบ่นี่นะครับพี่น้อง
<laughs>
อ่าน้องลำปาวนะครับพี่น้องนะครับโอ้ครับ
หูใหญ่อัตลักษณ์ดี
สวยนะครับสูงไงนะครับ ครับโอ้นะครับเนื้อหนังสีชมพูงามนะครับพี่น้องมึงนะครับ แม่นครับถุงเท้าขาวขาดกันไปสี โอ้
เดี๋ยว
ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับผมอ่ะนะครับให้เบิ้งน้องไปแล้วเอาเบิ้งแม่ต่อครับวันนี้ครับ
ไปแล้วอ้าว
อ่ะนะครับ
เดี๋ยวก็เขามาหาแม่คือเก่า
นี่นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี บ่าวตั้มนะครับเด้อโทรหาแม่คนใดเลยนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจนะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ บ้านโนนสมบูรณ์นะครับตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
มาไหมละมาแล้วแล้ว นี่ไปหาแม่นั่นสิโชนมา
นะครับ โอ้เนื้อหนังสีชมพูงามไรพอนะครับ เรียบกวาดเข่าสวยนะครับหลังกันนะครับ
แค่นมมัน
นะครับนม สีเต่าครบสวยนะครับนมเนื้อหนังสีชมพูหางยาวลำเลื่อยคอพี่น้องนะครับ ประกันตำหนิทุกอย่างเนาะปอนแม่เนาะ
จ้า
ประกันทุกอย่างนะครับ หางดอกขาทกขาคอน ทุกอย่างเลยนะครับ บ่าวตั้มก็เลยมาเยี่ยมชมครับฟาร์มของ พ่อเพิ่นนะครับ เปิดราคาแบ่งปันพี่เป็นน้องมาท่านนะครับ เอาวันนี้แม่ให้บ่าวตั้มถามแม่ครับ น้องน้ำเพชร ทองเก่าเจริญเก้าเดือน
จ้า
นะครับ แล้วก็ น้องลำเปล่า
ลำปาว
ซื้อสองได้สามนี่
จ้า
นี่แม่จะเปิดไลฟ์บันไดครับ
เปิดอยู่ สองพันสี่
สองร้อยสี่
เออสองร้อยสี่
สองร้อยสี่สิบคะแนนเนาะพี่น้องเด้อครับผม
สองร้อยสี่สิบคะแนนเด้ อมาต้องเอา
นะครับ สอง
สิบคะแนน
สองร้อยสี่สิบคะแนน นะครับผู้ใดมักก็ลองมาต่อเบิ้งนะครับ ซื้อสองน้ำเพชรนะครับท้องเก้าเจริญนะครับ เก้าเดือนนะครับใบหลอดครบนะครับผมพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ก็ลองนะครับกิ่งกลางสอบถาม นะครับของแม่เพิ่นได้ นะครับครับพี่น้องครับก็นะครับ พ่อเพิ่นก็เปิดราคาให้ชมเรียบร้อยนะครับเด้อนะครับผู้ใดมักนะครับสนใจนะครับสอบถามนะครับกิ่งกลางกับแม่เพิ่นได้นะครับแม่สมรักนะครับบ้านโนนสมบูรณ์นะครับตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อนะครับ แม่น้ำเพชรนะครับน้องลำปาวนะครับผมซื้อสองได้สามนะครับ จากไหนนะครับผมเพิ่งคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจ ให้บ่าวตั้มนะครับเด้อนะครับหาควายงามๆราคาดีราคาดีๆครับมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับมื้อนี้บ่าวตั้มนะครับกับซิริล่าไปแล้วนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับ